แน่นอนครับด้านล่างนี้คือตัวอย่างสคริปต์รีวิว YouTube ความยาวประมาณ 800 คำสำหรับวิดีโอเกี่ยวกับนิสสัน นาวาร่า 2025 พร้อมเปิดด้วยคำแนะนำช่อง Gear Head Nation และปิดท้ายด้วยคำเชิญชวนให้กดติดตาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gear Head Nation ช่องสำหรับคนรักรถที่ต้องการอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รถกระบะรุ่นล่าสุด และเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับนิสสัน นาวาร่า 2025 กระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะฟีเจอร์และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง นิสสัน นาวาร่า 2025 มาในดีไซน์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่สื่อถึงความทันสมัยในแบบฉบับของนิสสันกันชนหน้าเสริมความแกร่งด้วยวัสดุที่ทนทาน พร้อมไฟตัดหมอกทรงใหม่ล้ออัลลอยขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายด้านข้างของตัวถังดูพุ่งและโฉบเฉี่ยวขึ้น หลังคาทรงสูงช่วยเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระให้มากกว่าเดิม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลังนิสสัน นาวาร่า 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าพร้อมแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าสำหรับรุ่น 4WD ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดารและออฟโรดได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างแบบ 5 ลิงก์ในด้านหลังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น ไม่แข็งกระด้างเหมือนกระบะทั่วไป ห้องโดยสารภายในของนาวาร่า 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยและนั่งสบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 8-9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบความปลอดภัยต่างๆ แอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่องเสียบ USB ทั้งแบบ A และ C สำหรับการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยนิสสัน นาวาร่า 2025 มาพร้อม Nissan Intelligent Mobility ระบบช่วยขับขี่ที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะเอาไว้หลายระบบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับวัตถุในจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดด้วยกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่สะดวก ปลอดภัยและมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากฟีเจอร์พื้นฐานแล้วนาวาร่า 2025 ยังเพิ่มความสามารถในการบรรทุกด้วยกระบะท้ายที่ออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขึ้น รองรับการบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตัน และมีระบบลดแรงสะเทือนที่ฝาท้ายเพื่อการเปิดปิดที่ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่องปลั๊กไฟท้ายกระบะสำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกล เหมาะสำหรับสายลุยหรือผู้ใช้งานที่ต้องการความคล่องตัวสูง นิสสัน นาวาร่า 2025 วางจำหน่ายหลายรุ่นย่อยได้แก่รุ่น S E L V และ VL รวมถึงรุ่นพิเศษ PRO 4X ที่มาพร้อมชุดแต่งสไตล์ออฟโรดเต็มพิกัด ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะระดับ 1,250,000 บาทในรุ่นท็อปทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือก นาวาร่า 2025 จึงถือเป็นกระบะที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแกร่ง ประหยัดและครบเครื่องในคันเดียวไม่ว่าจะใช้ในงานบรรทุกธุรกิจส่วนตัวหรือไลฟ์สไตล์แบบท่องเที่ยวลุยๆ ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม การผสมผสานระหว่างสมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าทำให้นิสสัน นาวาร่า 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดกระบะปีนี้ ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Gear Head Nation ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณอยากได้สคริปต์สำหรับช็อต TikTok หรืออยากเจาะลึกแต่ละรุ่นย่อยเช่น PRO 4X โดยเฉพาะก็บอกได้นะครับ ผมยินดีจัดให้เพิ่มเติม